ไปกันเลย โอ้ย เมื่อนี้ได้ยางเลยก็ลูกไส้สองคนพี่น้อง มายางเลยก็ลูกไส้สองคนเพราะมาอย่างว่าตีถ้าที่ตาบ่ตื่น ให้ตาอยู่ทั้งรถพี่น้อง คนรอคนรอ ต้องไปดูรถดีกว่าเรา โอ้ยรถคันใหญ่มากเลยรถเนี่ย เบื้นๆเนี่ย คันใหญ่มากเลยโอ้ยอยากขึ้นไปขี่ดิไม่ขี่ได้ปะล่ะ รถขี่ได้ไหมเนี่ย
ไปใช้เอาอันนี้
ไปไหนไปนู่นเหรอ เอาแบบนี้นะเธอ โอ้ยมักแต่อันเดียว อันเดียวไม่ชอบเราชอบอันเดียวเนี่ยน้องวิ่งอีกแล้วโอ้ยน้องวิ่งเรียงกันสองตัวเลยวันนี้ดูนะ ครับน้องคุณกิ่งเหรอวะตัวเกียววิ่งได้วิ่งได้ไหม เอาเกียววิ่งสิ วิ่งสิ เอาอย่างคือระบาดอย่างคือระบาด นี่ไงน้องสวัสดีครับนี่ น้องสวัสดีเป็นไหมน่ะ
มาคัก
มาข้างไปใส่ได้บ้านนี่เอ้า จับไม่ได้นะ โอ้ยน้องมาแล้วนะ ยังไงสู เอาน้องปีนี้แล้ว น้องจะหนีแล้ว โอ้ยน้องเล็บยาวอยู่นะ
เกี่ยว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 
ว้ายมาแล้วมาแล้ว มาลูกปะ ไปที่อื่นปะ
ว้า ว
ไปดูของเล่นปะ ไกลเอาไม่อยากไปไกล บายบาย บายบายหิมะตกนะบายบายพี่เยอะเลย <laughs> บายบาย ช่วยกันช่วย เอากันช่วยกันส่งจุ๊บกันเร็วๆส่งจุ๊บกัน เออ ว่าหิมะหลายแต่น้องหิมะ บาย บายบาย โย หิมะตก หิมะตกครับ อ้าวอ้าวมาสิ ย่านหิมะไห่กากขึ้นพี่น้องเอ้ยหิมะตกยังหัว หิมะตกยังหัวเยอะแยะยังไงจะมาไห่กากขึ้นบางแห้งหนึ่ง อาเต้นเร็ว
โอ้ยบาดสีมากเนาะ
โอ้ย มาอย่างสี่ ทั้งหมอลำ อ้าวอ้าว พี่วิ่งเอาวิ่งไหม ขึ้นไหม ขึ้น โอ้ เอาไปไว้ ไป บ๊ายบายไปก่อนนะขี่ม้าก่อนนะครับจับจะตกจับด้วย ให้พ่อขี่ได้ไหม ขี่ได้บริสูหักบ่เนี่ย ใส่ละมองขึ้นลูก เก็บไปโอเค พ่อนั่งนู้นเหรอพ่อนั่งนู้นไม่ได้เหรอ เอา
โยกมาดีอ้า
ไปเลย
กลับกลับ
นี่กับให้พ่อนั่งอันนั้น ดูพ่อไปหนูแม่หนูจะตกลูกจะตก
ไม่ตก
นี่กับนี่กับเร็ว จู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 
อืม
โอ้ยรถเกี่ยวแล้วเอามาโยกแล้วมาโยกแล้ว มาวิ่งเร็วแล้วมาวิ่งเร็วแล้ว มาวิ่งเร็วแล้วมาวิ่งเร็วแล้ว อ่ะยกล้อเรายกล้อเร็ว บ๊ายบายไปก่อนไปก่อนเบนบ๊ายบายนะไปก่อนนะ ไปก่อนนะ ขี่ม้าไปก่อนนะ ขี่ม้าก่อนนะจึกจักจึกจักเร็ว
ไปเลย
มา พี่เธอนาริตานอนหลับ นาริตานอนหลับบนรถไม่ตื่นเลยอ่ะ ไม่ตื่นเลยนาริตาไม่ตื่นเลย โอเคนะครับเดี๋ยวไปส่งพี่นาริตะเวทีหมอลำคุณแม่ก่อนนะครับ เกี้ยวบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนส่งจุ๊บก่อนปิดคลิปแล้วจุ๊บนู่นไม่ใช่นี่จุ๊บนู่น อ่ะ จุ๊บ บาย